อ๋อ แล้วก็น้ำปั่น ส่วน งานอดิเรกก็คือปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
สำคัญมาก
อืม สำคัญมาก
เพราะว่า สุขภาพค่ะ
ครับ
สุขภาพต้องมาก่อนต้องแข็งแรง
อืม ครับผม
สุขภาพดีแล้วจะดีเอง
ขายดีไหมครับ
วันหนึ่งก็
สี่ห้าร้อย ยอดขายเหรอ โอ้ ดีเนาะ แล้ว gift shop เหรอครับ
ที่ช็อปเหรอช่วงนี้ไม่เท่าไหร่เพราะไม่ใช่ช่วงเทศกาล
ครับ
มันจะขายได้ช่วงเทศกาลช่วงวาเลนไทน์ถ้าพวกนี้หนูห่อช่อดอกไม้อย่างเดียว
อืม อืม
วาเลนไทน์เนี่ยสองวันไปสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
ทำเองนะจัดช่อเองอะไรเอง
อืม โอ้เก่งจังเลย
เราเราทำเองเราไม่ต้องจ้างลูกจ้างเราก็จะได้ให้เด็กๆลูกเสือมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นค่าขนมลูก
อืม
<laughs> ไอตอนนี้ก็ถ่ายรูปที่ว่าเวลามีถ่ายรูปแบบพวกพี่ๆอะไรเงี้ย
แล้ว ฮะ
ถ้าใน รูปที่ผมจะวางไว้เนี่ยก็จะเป็นค่าขนมลูกหักให้ลูก
อืม
คืออย่างที่ถ่ายกับแบบเนี่ย
อืม
รูปหนึ่งที่
ฮะ
จ่ายตังค์จะหักเป็นค่าขนมไว้ให้ลูกยี่สิบบาทเวลาที่พาลูกเสือออกทริปทุกๆทริป
อืม อืม
ถึงว่าทำไมถึงงำถึงถ่ายรูป
แล้วปั่นปั่นมานานแล้วยังครับ
ปีครึ่งเองอ่ะปั่นกับพ่อเขาตลอดปั่นทุกอาทิตย์นะ
จักรยาน อืม แรกๆนี่คือปั่นคนเดียวก่อน
ปั่นคนเดียวเลยรอบหมู่บ้านเลยจากไม่มีใครเลยปั่นตอนนั้น
ครับ
อยากปั่นน่ะเห็นพ่อเขาปั่นเอ๊ะทำไมพ่อยังปั่นได้เลยทำไมเราไม่ลองดูพ่อก็มาชวนตลอดสามเดือน
อืม อืม ฮะ
จับจักรยานนะพี่เชื่อไหมหนูเข้าเกียร์ก็ไม่เป็นนั่งลงจักรยานก็พ่อพาไปปั่นฝึกครั้งแรกที่ขึ้นในนี่เลยนะ
ครับ อืม
สวนผึ้ง
อืม
ขึ้นเขาเลย
แล้วแล้วยังไงถึงเอาเอาเด็กๆมาปั่น
อืมเด็กเนี่ยเห็นว่าแม่เสือปั่นในดอนยายหอมว่าเอ้ยอยากเข้ากลุ่มด้วยจังแม่เสือเห็นมีออกทริปแล้วก็ดูในเฟซมีอะไรเขาเห็นเอยอยากมีกิจกรรมกับแม่เสือบ้างแล้วบอกว่ามาสิลูกมาฝึกกับแม่เสือ
อืม ครับ อืม
มากันนี่เดี๋ยวพี่จะเห็นว่ารถเขานี่แต่ละคันนะพี่กระดองกระแด้งล้อหลุดอย่างเงี้ยเขาก็ผ่อนเขาก็คอยว่า
รถเขามีกันเอง ใช่ไหมครับ อืม
ล้อรถเขาเนี่ยเป็นรถ
เขามีกันเองอยู่แล้ว
เขา
รถชาวบ้านรถธรรมดาเงี้ย
รถชาวบ้านรถเด็กๆเลยพี่ฝึกแรกๆเนี่ย
ครับอืม
เป็นรถชาวบ้านเลยนะพี่พาปั่นตามหมู่บ้านจากคนแรกก็มีสองคนสามคนเดี๋ยวนี้ในกลุ่มเด็กยี่สิบกว่าคนแต่เด็กเหล่านี้
ครับ อืม
ไม่มีรถที่สมบูรณ์แบบสักคันจนในที่สุดเขาก็เราบอกว่าเดี๋ยวแบบมาไปคุยกับร้านช่างไทยให้ช่างไทยเขาก็จะให้การสนับสนุนคือว่าให้ผ่อนได้อะไรได้เรา
ฮะ อืม
เอาตังค์แกทำงานก็เก็บตังค์มาฝากแม่เสือก็ผ่อนทีละพันสองพันแล้ว
ตอนนี้ก็คือมีรถดีๆขี่กันแล้ว
ก็เริ่มมีบ้างแล้วแต่ยังไม่ครบ
หมวกยังไม่มี
โดยหลักนี่จะใช้รถแม่เสือกันแต่วันไหนที่รถไม่พอแม่เสือต้องเอารถให้ลูกใช้ตัวเองก็เลยจะไม่ได้มีการวอร์มร่างกายก่อนออกทริปทุกวันอาทิตย์กับพ่อหอเพราะว่าจะต้องออกทริปกับพ่อหอวันเสาร์เนี่ยเราจะจัดนำเองอ่ะจะจัดทริปให้เด็กๆก่อนคือวันเสาร์มันจะให้ตัวให้กับเเด็กเลยหนึ่งวันนะไม่ให้เด็กเลยวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ถึงจะต้องเข้าชมรม
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นพาพาพาไป
อ๋อปกติก็ก็ไปปั่นกับเฮียฮออยู่แล้ววันอาทิตย์อืม
ใช่ค่ะ ปั่นทุกอาทิตย์ด้วยปีครึ่งนี่ไม่เคยหยุดเลยนะพี่จากที่ปั่นแค่ว่าวันหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบโลเดี๋ยวนี้วันหนึ่งเป็นร้อย
เป็นร้อย
เผลอๆก็ต้องตามพ่อนะ
ก็เป็นน้องแหม่มร้อยโล ตามเฮียฮอ
ต้องไปกับพ่อตลอดพ่อเขาจะพาไปจะอยู่กับพ่อ
ครับ อืม
ทุกครั้งไม่เคยหนีไปไหนอยู่กับพ่อ
ครับ อันนี้ที่มาของโครงการนี่ก็คือที่เราเอาหมวกมาให้น้องเนี่ย
ใช่
ก็เริ่มจากที่ว่าเราปั่นแล้วน้องๆไม่มีหมวกใส่กัน
ใช่ไม่มีหมวกมีหมวกแม่เสือคนเดียว
หมวกใบนี้แหละครับ
อีกใบหนึ่งแม่เสือมีอยู่ใบเดียวทีนี้หลังจากนั้นคือเด็กมันเล็กไงเราก็ต้องเอาหมวกของเราเนี่ย
อ๋อ แต่เห็นใส่ใบนี้ตลอดนะดูในรูป
เออใช่แต่มัน
ไปไหนก็ใส่ใบนี้อืมกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปละ
จะจะไปนี่ แต่ว่าใบของ ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่จะได้นี่ไงแม่เสือตัวจริง
นะ
เพราะบางคนเราแต่งตัวชุดอย่างเงี้ยจะจำกันไม่ได้หนูก็จำไม่ได้นะหนูบอกตรงว่าบางทีหนูจะ
จำไม่ได้เหมือนกันหมดอืม
ใครอะไรหนูจำไม่ได้แต่ถ้ามีเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเราเจอืเขาก็จะรู้ว่านี่ไงแม่เสือ
ครับ อ ม ครับ
เราเจอที่ไหนเขาก็จะรู้ เสร็จแล้วเขาก็จากเด็กเนี่ยหมวกไม่มีเลยหนูก็ให้ให้แค่ใบเดียวก็คือตัวของหนูเอาหมวกของลูก
อืม ครับ
ให้ลูกไปจักรยานหนูก็ต้องให้ลูกให้ลูกได้มีการฝึกซ้อมของหนูไปเรื่อยๆรถของแม่เสือเป็นครูทุกคนได้ขี่ทุกืคนจากรถที่ไม่สมบูรณ์แบบเลย
อืม อืม อ ม ครับ อืม
ล้อหลุด <laughs> ล้อนี่ถ้าพี่เห็นเดี๋ยวพี่จะเห็นลักษณะปั่นแบบ
ครับ
น่าสงสารมากแต่ขยันเด็กอะ
นี่คือนี่นี่คือเขากำลังปั่นไปรับพวก
ใช่
พี่บูอยู่อืม
ไปด้วยแล้วก็มีเด็กเล็กอยู่ในกลุ่มสี่คนที่รถไม่พร้อมหนูไม่ให้ไปยังอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม โอเคครับ